สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องช่องสิบล้อเบรกซิ่งทุกท่านครับผม เงียบหายไปนานครับ วันนี้มา อัปเดตงาน หัวลากสิงห์ไฮเทคครับผม ฮีโน่ สาม เอ็ม นะครับ ตัวจริงจะเป็นฮีโน่ สาม เอ็ม นะผม สิงห์ไฮเทค สาม เอ็ม นะครับ แต่สติกเกอร์ข้างประตูนี่ลูกค้าไปติดเป็นฮีโน่ สอง เค แล้วนะครับผม แต่ตัวจริงๆแท้ๆนะครับ จะเป็นฮีโน่ สาม เอ็ม ครับ บล็อกเดิมๆสองร้อยไอ้สองร้อยสี่สิบบ้านเราครับผม แต่ตอนนี้ลูกค้า เปลี่ยนหัวใจใหม่แล้วครับ หัวใจใหม่แรงกว่าเดิมครับผม ตอนนี้เคยเสนอไปครับผม ลูกค้า วางเครื่องนะครับผม วางเครื่อง อี สิบสาม ซี นะครับผม คอมมอนเร็วนะครับ ตอนนี้จะตกกำลังม้าอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าแรงม้าครับ สี่ร้อย กว่าแรงม้า เดี๋ยวพาไปชมครับผม เดินไปเลยครับ แต่จะบอกนะผมลูกนี้ คันนี้ลูกค้าจอดอู่ไว้นานแล้วนะครับ จอดนานแล้วนะครับผม นี่เลย ก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องฮีโน่นะครับผม อี สิบสาม นะครับ นี่ จาน วางเครื่องได้มิดชิดมากครับ เครื่องโตขนาดนี้นะผม ลงบล็อกคัสซี สองร้อยสี่สิบ แรงม้านี่ ถือว่ายัดลงนี้ไม่ธรรมดาครับ ไม่ล้นนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ท่ออินเตอร์ลงเข้านี่ง่ายๆเลยครับผม ท่ออินเตอร์ ท่อตรงนี้ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่อย่างครับ ตอนนี้เก็บระบบนะครับผม เก็บระบบข้าง เก็บระบบ ทุกยังยังไม่ครบทุกจุดนะครับผม ตอนนี้ นี่อ่าไปดูฝั่งนู้นครับ ตอนนี้จะยกหัวนะครับ ดีดหัวเจ๋งขึ้นมาอีกประมาณ ให้มันเท่าๆกับฮีโน่ สอง เค ครับผม ยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันได้ทรงนะครับ ให้มันได้ทรง สอง เค ครับ ลูกค้าบอกจัดให้หน่อยนะครับผม บอกช่างแจ็คครับ นี่ก็จะเป็น หม้อน้ำ อินเตอร์ครับผม ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้จะเดินเป็นท่อเลสนะครับผม ท่อเลสท่ออินเตอร์เลสครับ เน้นท่ออินเตอร์เลสครับ ฝั่งนี้ ก็ สวยๆเนียนๆครับ โอ้ยตัวนี้เก็บงานดีมากเลยครับผม ท่อ แปรผันเทอร์โบครับสายแปรผันเทอร์โบนะเป็นสายถัก สายลวดอย่างดีเลยครับ ตัวนี้น่าจะทนความร้อนดีนะครับ เก็บงานได้โอเคเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่อเลสนะครับท่อ กรองอากาศครับผม ท่อเทอร์โบนะครับ เอาแบบเดิมครับผมแต่เราเปลี่ยนสไตล์เป็นท่อเลสนะครับแบบเดิมก็จะประมาณนี้ครับ แบบเดิมมันลุกแบบเดิมมันจะ เป็นท่อประมาณนี้นะครับแต่ช่างแจ็ค modify ให้ใหม่ครับ ให้มันเข้ากับ ชุดท่ออินเตอร์ตัวเดิมนะครับผม นี่เลย ท่อหม้อน้ำยังไม่ใส่ครับ ตอนนี้ นี่เราเก็บงานภายนอกอยู่ครับ มานี้ครับ ส่วนท่อเสียนี่เก็บข้างในครับ จานแจ็คเก็บม้วนไว้ข้างในเลย ไม่ให้ออกมาข้างนอกครับ คือมันมองดูแล้วมันไม่ค่อยสวยครับถ้าออกมาข้างนอกนะครับผม ส่วนนี้จานแจ็คจะเน้นเก็บเก็บงานข้างในนะครับ เก็บให้มันเข้าไปข้างในคัสซีนะครับ นี่เลย ท่อเสียนี่จะเดินประมาณ น่าจะประมาณสี่นิ้วหรือเปล่าครับผมท่อเสียสี่นิ้วนะครับเดินสี่นิ้วออก ลงข้างล่างนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวท่อเลสนะครับเป็นท่อเลสนะครับ ท่อเลสนะครับผมเดินม้วนไปนู่นฝั่งนู่นออกฝั่งซ้ายนะครับ ออกไปฝั่งซ้ายครับ อ่าประมาณนี้ครับ เครื่องใหญ่มากครับ มองแลไปตรงไหนก็เต็มไปหมดเลยครับผม อี สิบสาม ครับ อี สิบสาม ซี ครับผม นี่จะตกไปสี่ร้อยกว่าแรงครับ ประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ เกียร์ครับ เกียร์ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์ชนเกียร์เดิมหรือเปล่าครับ เกียร์ที่ติดกับเครื่องมานะครับ น่าจะเป็นเกียร์เดิมนะครับผม ลูกค้าซื้อมาทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ยกทรงขึ้นเป็น สอง เค นะครับ จาก สาม เอ็ม ฮีโน่ สาม เอ็ม ตัวเตี้ยๆนะครับ ยกขึ้นเป็น ยกสูงเป็นให้มันได้ทรง สอง เค ครับ ทางแจ็คโมดิฟายให้ครับผม จัดให้ครับ ประมาณนี้ครับผม ภายนอกครับ ประมาณนี้ครับผม สาม เอ็ม ครับ ลงเครื่อง E สิบสาม C ครับผม สี่ร้อย กว่าแรงม้าครับ คอมมาเร็วครับผม เครื่องตัวนี้ถือว่าสุดในตำตระกูลฮีโน่แล้วครับ ตัวนี้น่าจะ ตกไปแรงกว่าแล้วครับ นี่แหละท่อไอเสีย ท่อไอเสียออกมาจากทรงนี้ครับ ปลายจะอยู่ตรงนี้นะลูกค้า เอาปลายเดิมครับผม เอาปลายเดิมครับ ใส่ตรงนี้ครับ จุดเดิมครับผม ที่ลูกค้าทำมาครับ ฝั่งนี้ครับ มันก็จะประมาณรกๆนะครับพอดีช่างยังอยู่ในช่วงที่เก็บงานครับ เก็บงานนะครับผม อารมณ์อะไรมันก็จะ เกะกะเลยนะครับผม อาจจะยังไม่ เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บงานครับ นี่ครับ เป็น ฝั่งท้ายครับผมยังเป็นฝั่งท้ายเดิมอยู่ครับ สาม เอ็ม ประมาณนี้ครับ ดูฝั่งนี้ข้างหนึ่งครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ อีกไม่นานนะครับผมน่าจะได้น่าจะได้ฟังเสียงแล้วนะครับ น่าจะได้ฟังเสียงแล้วนะครับผม อีกไม่นานครับ นี่ช่วงหม้อน้ำใบพัดครับ แน่นๆครับผม แน่นๆแรงๆครับ
เดี๋ยวถึงเวลาก็ไม่มีเวลาไป
โอเคครับผม
งานเอาตังค์
เดี๋ยว เราจะมาอัพงาน เรื่อยๆนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ